สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูยุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่หนึ่ง เรื่อง ใบโบกใบบัวกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ครูยุ้ยจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาที บทที่สองเรื่อง ภูผา ภูผาเป็นใคร เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บทที่สอง เรื่อง ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา สะกดด้วย พอ อู ภู ผอ อา ผา อ่านว่าภูผา พ่อ สะกดด้วย พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ อ่านว่าพ่อ แม่
ผิด
สะกดด้วย มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่านว่าแม่ หา สะกดด้วย หอ อา หา อ่านว่าหา ให้ สะกดด้วย หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ อ่านว่า ให้ ได้ สะกดด้วย ดอ ไอ ได ไม้โท ได้ อ่านว่า ได้ ดีใจ สะกดด้วย ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ อ่านว่า ดีใจ ดูแล สะกดด้วย ดอ อู ดู ลอ แอ แล อ่านว่า ดูแล รัก สะกดด้วย รอ อะ กอ รัก อ่านว่ารัก เรามาอ่านเนื้อเรื่องภูผา กันนะคะเด็กๆ ภูผามีพ่อ อีกรอบนะคะเด็กๆ ภูผา มีพ่อ ต่อไปค่ะ ภูผา มีแม่ อีกรอบนะคะ ภูผา มีแม่ พ่อ ให้ภูผา มาหา อีกรอบค่ะ พ่อ ให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว พ่อ ให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผา ดีใจ ได้ดูแล ใบบัว อีกรอบนะคะ ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่ รัก ภูผา รักใบโบกรักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่รักใบโบกรักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อรักแม่ กิจกรรมท้ายเรื่อง ให้นักเรียนฝึกอ่านเนื้อเรื่องบทที่สอง เรื่องภูผา เสร็จแล้วทำแบบฝึกหัดหน้าสามสิบเจ็ดถึงหน้าสี่สิบหกดังนี้ เล่มภาษาพาทีให้นักเรียนฝึกอ่านบทที่สองเรื่องภูผา แล้วทำแบบฝึกทักษะทางภาษาหน้า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบหก นะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไปแล้ว อย่าลืมฝึกอ่านกันอย่างบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย